ท่านสาธุนพมทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานไปกรรมฐานและสมาทานสีลนแล้ว <c oughs> ตอนนี้ไปก็ขอโปรดเตรียมตัวเตรียมใจทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิหรือว่าตั้งใจสดับคำแนะนำในขณะที่ฟังคำแนะนำอยู่ท่านรู้เสียง ตลอดทุกถ้อยคำจำได้ทั้งหมดอย่างนี้ชีวจิตทรงสมาธิคำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจหรือตั้งใจจำหากว่าพิจารณาไปด้วยนั่นเป็นมิปัสนายานการบรรลุมรรผลในศาสนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมานต้องใช้อารมณ์ทั้งสองอย่างร่วมกัน ทั้งสมาธิและวิปัสสนาคำว่าสมาธิแปลว่าสมถกรรมฐานและวิปัสสนาแปลว่าการใช้ปัญญยายเป็นเครื่องพิจารณาขันห้าสำหรับในวันนี้ก็จะได้เล่าเล่าเรื่องปฏิเวทาของมรดาท่านผู้เท่าต่อเมื่อคิ่แล้วมารู้สึกว่าจะมายับยั้งอยู่ในตอนที่เรียกว่าทุกข์ ในจุดที่เรียกว่าหาหารบริโภคเอท่านกล่าวว่าการจะบริโภคข้าวไปคำหนึ่งเราต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้หมอ้อต้องใช้เตาต้องใช้น้ำต้องใช้ฟืนต้องใช้ไฟแล้วก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราได้มาโดยการของความสุขหรือความทุกข์ทุกอย่าง จะต้องได้มดันด้วยการเรียบแรงเรียบแรงที่จะเพต้องใช้ตอนนี้ในเมื่อเรากินทุกเข้าไปร่างกายของเราทั้งหมดมันมีเชือสายของความทุก์ขเป็นตัวก่อขึ้นในเมื่อในเมื่อเรื่องกายร่างกายมันสร้างมาด้วยความทุกขและทาอาการของร่างกายมันจะมีความสุขหรือว่ามันจะมีความทุก์นี่เป็นเรื่องที่ต้องคิด เังนั้นว่าเมื่อท่านพูดเรื่องความทุกขในเรื่องการบริโภคอาหารจบต่อมาท่านก็ทอนตัดต่อไปว่าสัมภเกสีเข้าสารที่เราจะนำมาเป็นเข้าสุกนี้มันมีทุกข์เพราะอาศัยเราต้องนำเข้าสารมานำน้ำมานำเตามานำเพลื่อเชี่ยไฟหาไฟให้เกิด อาการทำอย่างนี้ต้องใช้แรงงานในการทำอย่างนี้มันก็ไม่มีที่สุดของชีวิตถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้เราก็ต้องทำกิจอย่างนี้อยู่ทุกวันวันละหลายหลายครั้งทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราจะกินข้าวเช้าเวลาเดียวมันก็ไม่อิ่มไปตลอดวันวันหนึ่งแล้วก็บริโภคทุกวัน ท่านชื่อว่าเรากินทุกอาหารทุกชิ้นที่เรากินเข้าไปได้มาด้วยแรงงานการทำงานแสวงหาเงินหาทองหาทรัพย์หาสิาสนมาเพื่อเป็นอาหารให้มีอาหารปรากฏมันเป็นอาการของความทุกข์ในคนที่กินอาหารอยู่อย่างนี้ตลอดการเขาจะหาสุขคือจุดจบไม่ต้องทำกิจอย่างนี้เมื่อไร่ เว่าหาไม่ได,มไมได้ถ้าตายแล้วเกิดใหม่มันก็กินอย่างนี้เมื่อเราจะกินมันก็กินทุกจะหามามกินมันก็มีความทุกเธอจงเห็นทุกในปัจจุบันที่เรียกว่านิพพตทุกเสก่อนนิพพตทุกคือทุกเนืองนิดที่มีอยู่ทุกวันมันมีอะไรบ้าง เมื่อบริโภคอาหารเข้าไปแล้วกิจอื่นที่ติดตามมาเนื่องจากอาหารนั่นคืออะไรน้ำที่บริโภคเข้าไปมากร่างกายใช้เหลือความต้องการก็เกลือทิ้งมามาเป็นปัสสวะขณะเลือาหารก็เช่นเดียวกันที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วเป็นเป็นกากที่เร็วาเรียกันว่าอุจาระ เมื่อร่างกายต้องถ่ายน้ําที่ไม่ต้องการและใบาอาหารที่ไม่ต้องการที่เราเรียกกันว่าปวดอุจจาระปัสสาวะ,าะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ก็ไลเรียนถามท่านท่านตามประการบันทึกท่านกล่าวว่าได้กอทูลตอบท่านบอกว่ามันเป็นความทุกข์ก็ะพเดียวค่ะ <c oughs> และเป็นความทุกข์ที่เหลือที่จะทนไม่จะทนได้ยากจะทนไม่ไหว ท่าก็ตรงตัดว่าถ้าอย่างนั้นจงจำไว้ว่าอาหารนี่ไม่ใช่ปัจจัยเขาความสุขอาหารเป็นปัจจัยที่เกิดทุกข์จะหาสุขจากอาหารจริงๆนั้นมันไม่มีต่อไปองค์สมเด็จพระจินาสียินเลทรงตัดว่าเธอจงคิดไว้เสมอว่าชีวิตคือเลือดเนื้อและร่างกาย ถ้ายังมีอยู่เพียงใดคำว่าหมดทุกข์ไม่มีเราจะต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาถ้าเราจะสิ้นทุกข์ได้ก็เพราะสายเห็นว่าสภาพคือร่างกายที่เราเกิดมานี่มันเป็นทุกข์ใน,นสมบัติที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นมันได้มาด้วยความทุกข์ เพื่อใอช้ความเหน็ดเหนื่อยเป็นของสําคัญถ้าเราไม่มีความเหน็ดเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้มามันได้มันแล้วหามาาได้แล้วแทนที่จะใช้อะไสให้มันเป็นการพอดีมันจะทรงตัวอยู่กับเรามันก็เปล่ามันก็สิ้นไปเสื่อมไปแล้วทําไมจริงจะมาน,นั่งสนใจด้วยอาหารที่จะสนใจด้วยร่างกาย แต่ที่กล่าวอย่างนี้ไม่ทำลายร่างกายไม่ใช่ให้อดอาหารเมื่อมันเกิดมาแล้วร่างกายที่มันเกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงมันมันเป็นของธรรมดา <c oughs> แต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพึงประถนาในมันนั้น,น,นไ,มไม่สมควรจงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าหน้าที่คือการบริหารร่างกายเราจะพึงทำ เมื่อร่างกายต้องอะไรต้องการอะไรบ้างแต่ไม่ฟุ้งเฟอ้อเกินไปตั้งใจบริหารมันเข้าไว้เพื่อว่าเป็นการเป็นการระงับความทุกข์ส่วนหนึ่งแต่ถ้าว่ามันไม่ได้หายทุกข์มันเป็นการบรรเทาความทุกข์ในจงคิดว่าความสุขจริง,รงๆก็คืออธิมโมขกขธรรมได้กระทําเป็นเครื่องพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายคือพระนิพพาน คนเนียถึงบริพันได้ก็ต้องอาศัยไม่ติดอยู่อาการที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์คือร่างกายไม่ติดอยู่ในรสอาหารนี่เป็นอันดับแรกถ้าต่อไปเธอยังถอยหลังเข้าไปส่วนใหญ่ของบุคคลที่พึงคิดเขาจะไม่คิดถึงความเป็นจริงของร่างกาย และไม่คิดถึงความเป็นจริงของความเป็นทุกข์ที่แท้จริงในศัตว์ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจับปลายรูดนั่นก็คือมองไม่เห็นทุกข์เข้าใจว่าเหตุที่ไม่เกิดทุกข์มันเป็นปัจจัยของความสุขเลี้ยงร่างกายให้อ่นเพีพยายามทนุถนอมร่างกายนี้ไม่ให้สุดโทม ร่างกายต้องการอะไรหาให้ทุกอย่างแต่ว่าเธอเคยเห็นไหมว่าคนที่บำรงบำเลอร่างกายอยู่เป็นปกตินี่เขามีความสุขเป็นอันว่าเธอจะหาไม่ได้ไม่มีปัจจัยส่วนใดที่จะเป็นเหตุความสุขให้เกิดขึ้นได้มันก็จะมีแต่ความทุกข์ส่วนเดียว สัมปะเกสีจงจำถ้อยคำนี้ไว้ให้ดีว่าร่างกายนี้มันเป็นความทุกข์อาหารที่เราได้มาก็ได้มาจากความทุกข์เมื่อเราบริโภคอาหารเข้าไปแล้วแทนที่จะสิ้นทุกข์มันก็เกิดทุกข์จากการขับถ่ายของร่างกายร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรค มันมีอาการเสียดแทงอยู่เป็นปกติทุกเอื่นใดที่จะทุกข์ยิ่งกว่าร่างกายนั้นไม่มีคือความปรารถนาของร่างกายนี้เป็นเหตุนำมาใน,ใน,ใ,นในความทุกข์ทุกอย่างเธอจงวางภาระคือขันห้าได้จะร่างกายเสียแล้วนอกจากนั้นขึ้นชื่อว่าอาหารที่จยันได้มาก็ลองมองหาความเป็นจริง ว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองเข้าวสารเป็นสาคัญที่มันมาเป็นเข้าวสุขแล้วก็คนไปจนนนมากที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องเขา้าสารมองแต่ข้าวสุขอย่างเดียวแต่ความจริงข้าวสารที่จะมาเป็นเข้าวสุขนี้มันจะเป็นคึ้นมนได้ก็เพราะอาศัยความทุกข์ถ้าอารมณ์แห่งการทุกข์ไม่มีเข้าวสารก็จะไม่ปรากฏ ทั้งนี้พ่อไรเพราะเดิมทีเข้าสารมันเป็นเข้าเปลือกการที่นำเข้าเปลือกมาเป็นเข้าสารมันได้มาด้วยการของความสุขหรือความทุกข์ mm hmm. เธอมีความรู้สึกยังไง mm hmm. ้องตอบให้ฟังทีพ mm hmm. mm hmm. ระเถระผู้บันทึกได้กล่าวว่ามันเป็นความทุกยยข์เจ้าค mm ่ะเพราะว่า hmm. ข้าวสารที่ข้าเข้าเข้าสุกแล้วข้าวสารที่มาจากเข้าเปลือกเข้าเปลือกจะเป็นข้าวสารได้สมัยโบราณต้องใช้สีมือต้องซ้อมด้วยมือมันก็เป็นอาการของความทุกข์เพราะมันเหน็ดเหนื่อยแต่ถ้าสมัยปัจจุบันจะนำข้าเปลือกมาเป็นข้าวสารก็จะต้องไปจ้างโรงสีเข้าสี เมื่อเขาสีให้เขาก็ต้องเก็บเงินเก็บทองการน,นำข้าวไปสู่โรงสีมันก็ต้องมีอาการเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองเงินทองที่ได้มาจากการไปจ้างเขาสีข้าวเราก็ได้มาได้อยากเงือนแรงงานเป็นอาการของความถุกท่านก็กล่าวว่าถูกแล้วข้าวเปลือกจะมาปเป็นข้าวสารได้ต้องอาศัยแรงงานเป็นสําคัญ คือแรงงานที่ทำข้าเปลือกให้เป็นข้าวสารก็ดีหรือว่าแรงงานที่จะทำข้าวสารและครับเ,เปลือกเป็นข้าวสารจากโรงสีก็ดีเงินที่เราจะไปจ้างเขานี่มันเราได้มาด้วยความเนหน็ดเหนื่อยมันเป็นอาการของความทุกข์นี่เป็นอนุวาข้าวเ,เปลือกจะมาเป็นข้าวสารได้มันก็ทานพันความเป็นทุกข์มาแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงถอยหลังเข้าไปอีกว่าเธอยงคิดถอยหลังลงไปดูว่าข้าวเปลือกนี่มันมาจากอะไรข้าวเปลือกที่จะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยข้าวเปลือกที่มีขึ้นมาได้นี่มันจะต้องอาศัยเชื้ออย่างหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่ดิน พื้นที่นาที่เขาปรับปรุงดีแล้วมีคันนามีเหมืองน้ำเรียบร้อยแต่ได้ว,ว่าถ้าระยธรรมเขาเลื่อให้เกิดขึ้นมันต้องใช้อะไรบ้างอันดับแรกเราต้องแสวงหาที่ดินที่จะมาเป็นสมบัติของเราถ้าที่ดินนั้นมันเป็นป่าเรายังไม่ว่ากัน คิดแต่ว่าที่ดินที่มันเตียนแล้วถ้าเราจะไปซื้อที่เข้ามาเป็นสมบัติของเดาวของเราเราจะซื้อเอาที่นั่นมันได้โดยไม่เสียอะไรเลยหรือว่าจะได้ที่เรานันมาด้วยการของความเหน็ดเหนื่อยของความทุกข์การได้ที่ที่ก็ปรับปรุงดีแล้วเราต้องแลกตยเงิน แล้วเงินที่เราหามันได้มันได้ได,ด้วยาการของความสุขและอาการของความทุกเงินแต่แลรบาทเงินแด้แต่ละแต่ละแ,แต่สตังสมัยนั้นเราจะได้มาต้องใช้หยาดเหงเื่อแรงงานมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกท่านพระเทระก็ตอบท่านว่าเป็นอาการของความทุกข์ประโยคค่ะะกเพราะใช้ความเหน็ดเหนื่อย ท่านถามว่าเธอพูดวยดความรู้สึกของใจจริงหรือว่าพูดตามเหตุผลท่านพระหมหาเทระผู้เท่าก็กราบทูลว่าพูดวยดใจจริงที่ประกอบประเดตุผลและเห็นมันแล้วผ่านมันแล้วพระพุทธเจ้าข่าท่านบอกนั่นนีแล้วจงมองหาความทุกข์ของคำข้าวคําเดียวนี้มันยุ่งอย่างนี้เมื่อมือพื้นที่นานแล้ว ข้าวมันจะขึ้นมาได้หรือ,อยังถ้าเราไม่ทําอย่างอื่นท่านโูเท่าก็กราบทูลบอกว่ายังไม่ขึ้นรพระพเจ้าค่ะท่านถามว่าต้องทํำยังไงก็ถามว่าต้องไถนาต้องหว่านข้าวต้องปรับปรงุงต้องหาน้ํามาเลี้ยงหล่อข้าวหาอาหารของลราอาหารของต้นข้าวคือปุ๋ย แ่่วก็ถามว่าการไถนาใช้อะไรบ้างสมัยนั้นยังไม่มีรถไถท,ท่านกลับเรียนบอกว่าต้องใช้ควายหรือใช้วัวลากลากไถต้องหาคันไถหาแอกหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ท่านกลับถามว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเราได้ไม่ได้ได้ของความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเรายังไม่มีอยู่ก่อนเราจะหาวัวหาควายหา,าอุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้เราได้มาอย่างไงเรากล่าวถึงว่าถ้ามีป่าก็เราไปาตัดต้นไม้มาทาคันไถนั่นก็ถามว่าการตัดต้นไม้มาเป็นทํากันไถมันเหน็ดเหนื่อยไหมมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตอนนั้นท่านตอบท่านบันทึกบอกว่าเห็นว่ามันทุกข์จริงๆ เมื่อความเหน็ดเหนื่อยการแยกตัดต้นไม้มาแต่ละต้นเอามาถาเป็นคันท้ายเล็กๆซึ่งต้นไม้มันต้นใหญ่ต้องใช้กําลังแรงงานมากการจะได้วัวได้ควายมาก็ต้องซื้อเขาเงินแต่ละบาทที่ได้มาจากหยัดเหลือเงื่อแรงงานมันก็แสนหยัดสาหายเกิดได้มาด้วยอาการความทุกข์จริง อุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดที่ได้มาประกอบเข้าเป็นถยแล้วก็ถ่ยไปได้ก็ได้มาจากอยากเงินแรงงานจากเงินจากทองบ้างจากการทําเองบ้างท่านถามว่าทรัพย์สินนั้นหลายที่หามันได้อย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์อาการที่หามาท่านพ้เท่าก็ะตอบว่าเป็นอาการของความทุกข์ไปเจ้าค่ะ ให้เรถามต่อไปว่ามีวัวมีควายมีนาครบแล้วต้นข้าวขึ้นได้หรือยังให้นกากราบทูลว่ายังพระเจ้าค่ะถ้าถามว่าทํำยังไงต่อไปต้องไถแล้วก็หวานหวานแล้วก็คาดแล้วก็คอยบรรํารุงท่านถามว่าการที่ไถนาจากแดดจากฝนต้องหวานต้องคาดแปรการของความสุขและความทุกข์ท่านตอบ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าว่าเปอาาการของความทุกข์ประเจ้าค่ะท่านถามว่าเห็นแล้วหรือยังแม้แต่เพียงคําข้าวคําเดียวเนี่ยมันทุกขนาดไหนหลังจากนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตรเ้าทรงตรัสว่าก่อนที่นามันจะเกิดขึ้นได้สมมติว่าถ้าเราไม่มีเงินซื้อเื้นที่ดินมาทํานา เราจะได้มันมาด้วยากายของความสุขหรือความทุกข์ก็กลาตอบไดนว่าด้วยกายของความทุกข์ก้นหนึ่งถ้าพื้นที่ดินเหล่านั้นเป็นป่าเราก็จะต้องถากถางป่าการตัดต้นไม้แต่ละต้นจึงกว่าจะขาดก็เหนื่อยสายตัวเกือบขาด เมื่อตัดต้นไม้มาแล้วก็ต้องฟันเป็นทอนเป็นตอนลากต้นไม้ทั้งหลายเหล่านั้นออกไปพ้นพื้นที่หรือเผาทิ้งไปหลังจากนั้นแยกขุดต่อแต่ละต่อคนต้นไม้ขึ้นเพื่อที่ดินนั้นที่พื้นนั้นเป็นที่นามันก็แสงจะเหน็ดเหนื่อยแก่ากายของความทุกข์แล้วว่าที่นาแต่ละไร่จะเตียนลงไปได้ก็ต้องใช้กําลังแรงงานมาก เ้ืนองค์สมเด็จพระพูทมีพระพาเจ้าจึงได้มีพระพุทธดิกาตว่าสัมาเกสีจงจำไม่ว่าการบริโภคอาหารคำเดียวมันเป็นอาการของความทุกข์นี้โดยย่อตามบันทึกท่านบอกว่าบันทึกแต่เพียงย่อยๆเท่านั้นไม่ได้บันทึกพิสดารแต่ว่าเราก็พอจะคิดกันได้ ว่าองค์สมเด็จพระวิชิตธมานทรงสอนท่านผู้เฒ่าให้มองเห็นความทุกข์จากอาหารคำเดียวที่เรากินเข้าไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่อาหารทิพย์ถ้าจะนึกขึ้นมามันก็ได้สงความปรารถนาแต่ถ้าว่านี่แต่ไดอย่างเนี่ยพูดใข้าวคำเดียวมันก็ทุก หน้าอาหารคือกับข้าวที่เข้ามาประกอบกับคําข้าวให้มันมีรสเพื่อจะดึงจริงเข้าไปได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาก็ได้มาจากการของความทุกข์ทั้งหมดดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงแต่จึงตัดว่าสัมภเกสีเอ๋ยจงจำไม่ว่าคนเราจะเกิดมาทรงตัวอยู่ได้อย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดเวลา การทำไร่ไทนาแหรือการสแสวงหาทรัพย์สินมาเพื่ออาหารการบริโภคในชีวิตนี้เราจะมีโอกาสได้หยุดต้องทำตลอดชีวิตและการทำตลอดชีวิตอย่างนี้มันเป็นความสุขและความทุกข์ทันย้อนเข้ามาอีกท่านโบเท่าได้กล่าวทูลบอกว่าเป็นความทุกข์รปเจ้าค่ะ เมื่อเห็นเธอเข้าใจความทุกข์ในเรื่องอาหารอย่างเดียวยังไม่พอว่าอาหารที่จะบริโภคไปมันเป็นทุกข์เสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะพึงใช้มันได้มาจากการของความสุขแรือความทุกข์ท่านก็กราบทูลบอกว่าได้มาจากความทุกข์เป็เจ้าค่ะ ฉะนั้นเธอมีความรู้สึกอย่างไรว่าคนที่เดินไปเดินมาที่เราเห็นอยู่นี่เขามีความสุขหรือความทุกข์ท่านบอกว่าท่านกล่าบทูลว่าเป็นความทุกข์พยาค่ะท่านก็จะถามต่อไปว่าความทุกข์ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ก,การบริโภคอย่างเดียวหรือว่ามีแต่การแต่งตัวอย่างเดียวอาการทางกายทั้งหมด เป็นเหตุเ่งความทุกข์ทั้งสิ้นตอนนี้สมเด็จพระมหาโมเนินทรงตัดว่าร่างกายนี่มันเป็นอนิจจังนะแล้วก็สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี่มันก็เป็นอนิจจังเหมือนกันเมื่อมันหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเราต้องการให้มันสมบูรณ์มีร่างกายแข็งแรงแต่มันเ,เมื่อโรคภยคัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมันก็ดี มันเสื่อมโทรมลงไปทุกวันก็ดีตาที่เคยมองใสสว่างก็พรา้าหูก็หูก็หนักผมก็คอผมก็จะงอกเป็นดอกเหลาและยิ่งไปกว่านั้นหนังก็เราที่เคยผย่องใสเต่งๆมันก็ย่อหย่อนกำลังร่างกายของเราก็หมดพ่อถอยลงไปทุกทีทุกทีทกท จะทํางานทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอาการคล่องแคล่วมาอยู่ในก่อนนี้มันทําไม่ไม่ตลอดเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ความไวไม่มีมีแต่ความเชื่องช้าอ,อาึดอัดอย่างนี้เมื่อกิจการงานทุกอย่างที่เราเคยทําได้ในชั่วครู่เดียวก็เสร็จถ้าต้องใช้เวลานานเึ้นไปกว่านั้นคือตาก็ดูไม่ถนัด หูก็ฟังไม่ถนัดร่างกายก็ไม่ทรงตัวทาไม่ได้คล่องแคล่วอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตามบันทิกของท่านบุตรเท่าแต่งเขียนบอกว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการของความทุกข์ไปเจ้าค่ะท่านก็ถามว่าเธอเห็นได้อย่างว่า,าการเกิดมันเป็นทุกข์ท่านตอบว่าเห็นแล้วไปเจ้าค่ะ เป็นไงว่าทุกตัวนี้เป็นทุกจุดหนึ่งที่เราจะต้องพึงคิดนอกจากใน,นความทุกข์ของร่างกายในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนมันมีอาการกระสับกระส่ายมันไม่มีความสุขมันม่มันไม่มีความสบายอาการเสียดแทงของทางร่างกายที่เกิดขึ้นจากโรคมันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ท่านภูเท่าได้บันทึกบอกว่ามันเป็นความทุกข์ไปเจ้าค่ะท่านก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเธอยังมีความปรารถนาอยู่ในร่างกายอยู่หรือไม่แล้วก็ยังมีความปรารถนาในการเกิดต่อไปหรือไม่ท่านากา็กราบทูลบอกว่าขึ้นเช่อว่าความเกิดไม่มีความปรารถนาแล้ว เพื่อการละจากพุทธภูมิวสัยตั้งใจมันเป็นสาวกภูมิก็ไม่ต้องการความเกิดท่านเอกล่าวไว้ว่านับตั้งแต่วัดนี้เป็นต้นไปเธอจงใช้ปัญญาหาทุกข์ให้พบถ้าเธอยังเห็นโลกนี้จุดใดจุดหนึ่งเป็นอาการของความสุขนั่นก็ชื่อว่าเธอเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าขนาดใดเธอพิจารณาในมุมโลกทั้งหมดคนทุกประเภททุกขนาดทุกชั้นทุกวันนะ่ะทุกเพื่อนแล้วก็ทุกวัยไม่ว่าคนประเภทใดเห็นมีอาการเขามีความทุกข์แล้วก็จิตใจของเธอมีอาการไม่เยื่อใยตอากายของความทุกข์ต่างหลายเหล่านั้นจัดไหนจะทาลายให้มันสิ้นไปนั่นชื่อว่าเธอมีปัญญาสามารถจะเข้าเป็นพระอริยเจ้าได้ เรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันย้าอกาศเธอหนึ่งเดือนฉันจะไม่มาสอนเธออีกจนกว่าจะพบเวลาหนึ่งเดือนถ้าในเวลาหนึ่งเดือนที่ฉันจากไปถ้าเธอยังมีความรู้สึกว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งในโลกยังมีความสุขฉันจะไม่มาสอนตลอดชีวิต อาจิตของเธอตั้งอยู่ในเห็นเห็นสภาวะของความทุกข์เป็นเอกกตารงเมื่อไหร่ฉันจะมาสอนต่อไปอาระบรนดาท่านพระโยคาวาจรททั้งหลายอาการของความทุกข์ว่ามาว่าไปมันจะเลยเวลาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขาบรรดาพระโยคาวาจรทุกท่าน จะพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันปฏิบัติไปตามอธิยาสายของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาสมควรสวัสดี